นี่ร่มดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ไม่ต้องใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะ <laughs> มาพี่น้องคะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัว Sitting and say hi to all my friends from around the world พอดีเห็นเขากินแบบ เธอฉันหาอะไรมาลองก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอาอีกแล้วฉันยุ่งแต่กับอะไรเอามาลองนี่แหละนี่ฉันเป็นอะไรกับการเอามาลองมากไหม มันต้องเอามาลองตั้งแบบนี้ปุ๊บ นี่แล้วทุกคนจะเห็นชัดเจนไง อืม คือเห็นเขากิน มันกำลังดังในโซเชียล ฉันก็อยากกินมั่งไข่พะโล้ แต่ไข่พะโล้ที่นี่อาจจะไม่แบบว่า แพงแต่แซ่บ น้ำพริกก็มี เอามาราดมาโรยเนี่ย อืม this one egg พะโล้ ภาษาอังกฤษเป๊ะมาก ดู ดู อืม ซดน้ำจากตรงนี้ ชอบความลมโกรก ลมโกรกดีมาก อืม อืม อร่อยอ่ะ มันไม่ได้แบบหวานมากไง คือป้าแกทำแบบทุกอย่างลงตัว อยากใช้มือนะ แต่ว่าขี้เกียจล้างอ่ะทุกคน แม่ขอโทษ I want to use my hand but I lazy to wash them when I go back to work. <laughs> อืม ดู เลือดก้อนนี้ มันจับสายตา หลบตาก่อน คล่องคอดีมาก ร้อนๆ ที่ทุกคนเห็นคือลมธรรมชาตินะคะ ไม่เปิดพัดลม วันนี้ไม่เปิดพัดลมค่ะ อ๋อ อยากเห็นกระดูกสู อยากเห็นกระดูก อยากเห็นกระดูก อืม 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 เดี๋ยวบ่ายนี้จะมาให้กำลังใจ ลูกๆอนุบาลสามก่อน จะเป็น วันแรกที่เขาไม่ได้นอนกลางวัน <laughs> อืม เห็นบ่ เฮามากินข้าวผู้เดียวเห็นบ่ให้คุณครูเพิ่นกินข้าวเพิ่นเทิงกินเทิงหัวม่วนคือหยังเนี่ย นี่ไปหาบังคับ ให้ครูมากินข้าวนำเจ้าของเด้อผอ แต่ยังว่าเขากินบ่แซ่บ อืม ยกเว้น ครูแบบ ต้องการแบบดูแล เช่น ถ้าเป็นแบบคอเดียวกันอะไรอย่างนี้นะอืม เขาก็พิจารณาเอา อันใดเขาเอิ้นตามมารยาท อันใดเขาเอิ้นอีหลี เป็นผอ.ก็จะสุดปึกหลาย ผมใหญ่ น้ำกันแยกแยะบ่ออกว่าใดเอิ้นแท้ใดเอิ้นมารยาท เช่น เขากำลังกินข้าวอยู่เจ้าย่างกายไป เขาก็ต้องเอิ้นผอ.มากินข้าวนั่นคือมารยาท แต่ถ้าเขาตั้งใจเอิ้นน่ะ ก่อนเขาอีไปซื้อผงชูรสนี่เขาอีบอกเลยผอ.วันนี้กินตำบักหุ่งกินต้มไก่ด้วยกันนะคะจังสิ จังสิจังตั้งใจเอิ้นเข้าใจบ่ ผมก็มาศูนย์แท้ อืม อืม ครับ อิ่ม ขออนุญาต ไปต่อในไลฟ์สดนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ